เอ่ออันนี้คืออะไรคะเชฟ
นี่ครับ
นี่ค่ะเชฟของเรานะคะ
ซอยมาซอยบักนุ่นแม่มาซอยบักนุ่นแม่
อ่ะ
ไปยัง ซอยบ่
ไปโอ้โหเนี่ยโอ้โหเป็น
เชฟ เชฟคะ
เฮ้ยมาช่วยกูเอาแน่
เร็วๆแนะนำก่อน
แซลมอนนอร์เวย์ครับ เออล่ามฟ้อง
อ่าฮะ ดังๆค่ะ
ร้านวอเตอร์ไซค์รามอินทราครับ
ค่ะ
เจะจะได้กินปลาดิบเบิด
เชิญนะครับอาหารอร่อยครับซุปก็อร่อยเหมือนกันครับ
สดๆ ใหม่ๆ ใช่ไหมคะ
ผมสดๆใหม่ๆเลยครับ
ใส่อะไรนะ ลืลืมลืมลืมชื่ออะไรนะ
อ๋อ
wasabi
wasabi ใครชอบเยอะ
ใส่เยอะๆครับ
ใครชอบน้อยก็
ใส่
ใส่ <laughs> อ่ะเชฟลองอ่ะเชฟเร็วลองก่อน
ทำไมหัวกระแสอะ
ลองให้
เชฟลองเชฟลองนี้
ลองให้
แล้วก็อ้ามด้วย
ลองให้ FC กินดูหน่อยเร็วแซ่บไปแซ่บโฆษณาตัวนี้แหละ ร้านตัวเอง น้ำจิ้ม
อ้ามอ้ามอ้ามคำใหญ่
อืม คำใหญ่ๆ อ่ะยั่วๆหนึ่งสองสามเอ้ย
พอดีค
เชฟกินให้ พอดีคำอร่อยใช่ไหมคะ
อันนี้หนู อันนี้หนูทำไม่ได้แล้วเพราะว่าหนูไม่กิน
อ่ะ ต่อยเร็ว
ๆ ไม่หนูไม่กิน
เหรอ ไม่ส้ม
บ่พ่อพ่อบักนุ่งกับพ่อละแซ่บแล้วแต่เจ้าเจ้าล่ะ
ค่ะ คนอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
นั่นน่ะ
ปลาแซลมอนนะคะ สดสดๆใหม่ๆ จากไหน
นอร์เวย์ครับ
โอเค นี่ค่ะ
อ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำอ้ำไปอ้ำใกล้ๆ
เรามานี่นะคะ โอ้
ซูมซูม
ขาดของ
ไปซูม
เอาละ
ซูม
จะ จะ จะรอดไหมเนี่ย มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ อ่ะหนึ่งสองสามไป
อืมเป็นไงพี่
ขึ้น
เป็นไงพี่
ขึ้น ขึ้น
อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย
โอ้ยอย่าไปเนี่ยเดี๋ยวนะ
ไปแล้วก่อนหนูกินไม่เป็น
หนูก็กินไม่เป็น
อร่อย อร่อย เชฟเชฟ
เออ ใส่ wasabi เยอะพี่
มันน้อยไปเนาะ
น้อยไหม
เอาอีกนิดนึง น้อยไป
มันน้อยไป ไม่เป็นไร
มันไม่ซ่า ไม่ซ่าไม่จี๊ดไม่จี๊ดเท่าไหร่ มันใส่น้อยไปมันไม่จี๊ดเลย
ว่าว่าอุ้ย
แต่สดอร่อยค่ะ ชิมอีกก่อนเด้อไปใหม่นะคะ
อุ้ยจุ่ม
จุ่มมาวันนี้ล่ะวันนี้ล่ะ
วันนี้แหละ อายเอ้ย
วันนี้ล่ะวันนี้ล่ะ รู้กัน อ่ะหนึ่งสองสามไป
พวกนี้เป็นตัว
รอยยิ้มนะ
ตั้งแต่แต่ละคนว่า
ขึ้น ขึ้นแล้วเนี่ยรอบเนี้ย ขึ้นแล้ว โอ๊ย โอ้ยขึ้นแล้วอาย
ฟ้ากินกินกับหอมเนี่ย
ใส่ถั่วสนอเสด็จ
มัน มันไม่เข้ากัน
นี่ค่ะ กินกับอะไรนะ
หอมหัวใหญ่พี่
หอมหัวใหญ่ใช่ไหมเข้ากันใช่ไหม
หอมสไลด์ฮะ
โอ้หัวหัวใจเท้าก็แซ่บ
หอม อร่อยค่ะ เชฟแนะนำหน่อยสิ
เสียแดน
ว่าต้องไปที่ไหน
อ่าที่วอเตอร์ไซด์ครับที่วอเตอร์ไซด์รามอินทราครับผม
มอเตอร์ไซค์รามอินทราอยู่แยกไหนคะ ซอยไหนคะ
ติดมโนธรรมซอยสามสิบสามครับซ้ายมือครับ
บาลาเชชิน no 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 เราไม่มีอะไรขายเนาะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครจะไปกินไปชิมก็ลองได้นะคะ ดูที่ช่อง Cara Channel นะคะ แล้วก็ไปแล้วฝากฝากช่อง
กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ
ตามตุ๊กติ๊กด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ